สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนใช้งานเว็บไซต์ AO Game Shop นะครับ เมื่อเราเข้ามาสู่หน้าเว็บแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่สมัครสมาชิกครับ จากนั้นใส่อีเมลของเราเข้าไปครับ แล้วก็ username รหัสผ่านครับ พอใส่ครบทุกอย่างนะครับ กดกรุณาอ่านข้อตกลงการใช้งานครับ แล้วก็อ่านแล้วก็กดติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ จากนั้นกดสร้างบัญชีครับ พอเราสร้างบัญชีเสร็จมันก็จะเด้งมาหน้าเข้าสู่ระบบครับ ให้เราใส่ที่เราสมัครไปเมื่อกี้เข้าไป กดเข้าสู่ระบบ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นวิธีการเติมเงินครับ ให้เรากดไปที่ 3 ขีดซ้ายมือด้านบนครับ จากนั้นเลือกเติมเงินครับ ตอนนี้ในเว็บมีแค่ระบบเติมด้วย True Money Wallet นะครับ กดเลือก True Money Wallet ครับ แล้วก็ดูวิธีการใช้งานครับ นี่ครับวิธีการเติม หรือเราจะเข้าไปที่ Wallet แล้วเข้าไปที่โอนเงินครับ แล้วก็เลือกหัวข้อเป็นส่งเป็นซองอั่งเปาครับ แล้วก็ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการเติมเข้าสู่เว็บไซต์ครับ 1 บาทเท่ากับ 1 เครดิตในเว็บครับ แล้วก็ใส่จำนวนคนที่รับซองครับเป็น 1 คน แล้วก็กดคัดลอกลิงก์มาวางครับ วางลิงก์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดเติมเครดิตครับ เติมเสร็จก็จะได้รับจำนวนเงินที่เราเติม จากนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนสาธิตวิธีการซื้อโปรนะครับ สมมุติว่าเราต้องการซื้อ PUBG ครับ ผมจะเลือกเป็นหัวข้อ Android แล้วก็กดเลือกค่ายที่เราต้องการซื้อครับ มีหลากหลายค่ายครับ กดเลือกครับแล้วก็เลือกราคาครับ มันจะมีรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือนครับ พอเราได้สินค้าที่เราต้องการเราก็กดเลือก แล้วก็กดซื้อสินค้าครับ โอเค แล้วมันก็จะเด้งมาหน้าประวัตินะครับ สำหรับถ้าใครที่หาประวัติไม่เจอนะครับ กดรูปคนด้านบนขวามือครับ แล้วก็กดประวัติการสั่งซื้อครับ มันก็จะเด้งเข้ามาสู่หน้าประวัติครับ จากนั้นตรงนี้ก็จะเป็นรายการที่เราสั่งซื้อไปนะครับ กดคำว่าสินค้าครับ มันก็จะมีรายละเอียดข้างใน ตรงนี้ดาวน์โหลด กดดาวน์โหลดมันก็จะพาเราไปยังที่โหลดไฟล์ตัวเกมนะครับ ส่วนใครที่ไม่มี Telegram ตรงนี้ต้องไปโหลดจาก Play Store แล้วสมัครให้เรียบร้อย แล้วค่อยมากดลิงก์ครับ พอกดเข้ามามันก็จะเป็นที่เก็บไฟล์ครับ Channel เก็บไฟล์ มันก็จะมีวิธีติดตั้งเราก็กดเลือกดูครับ หรือเลื่อนหาดูในช่องได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นคีย์ครับ ให้เรากด Copy แล้วก็กดตกลงครับ แล้วก็เข้าเกม วางคีย์ใช้งานได้เลยครับ ติดตั้งเสร็จ ไม่มีอะไรแล้วครับ จบเลยครับ บ๊ายบาย